สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดขอมาเม้ามอยนะคะ ความคืบหน้าจากทางฝากฝั่งจีนกันบ้างดีกว่า เรื่องแรกก่อนเลยนะคะ กับรายการ Youth with You Season สาม อี พี แรกเนี่ยฉายแน่ๆ ยี่สิบแปด มกราคมนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามารอดู Mentor LISA ของพวกเรากันได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะแฟนๆชาวจีนได้มีการถ่ายภาพลง Weibo กันยกใหญ่ กับป้ายโฆษณาใหญ่บึ้มเลยนะคะ ของรายการซึ่งเป็นใบหน้าของ Mentor LISA ทั่วเมืองจีนเลยตอนนี้แถมในตัวอย่างแอปพลิเคชันจากทางไอฉีอี้เอง ก็โปรโมทคลิปตัวอย่างซีซั่นสามด้วยการลงคลิปน้องลิซ่าเล่นกับเจ้าแมวน้อยลีโออีกด้วย อันนี้คือเท่าที่แอดทราบเนี่ยทางรายการลงทั้งในแอปพลิเคชันแล้วก็ทาง YouTube เลยนะคะพอดีแอดเข้าไปดูมาแล้ว ซึ่งการันตีได้ดีค่ะว่า Mentor LISA นั้นฮอตจริงอะไรจริงนะคะ แล้วก็มีคนรอคอยการกลับมาของน้องเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว แล้วก็ทางรายการเองเนี่ยตอนนี้ก็ปล่อยคลิปน้องมาดึงเรตติ้งรัวๆเลยนะคะ แถมน่ารักมากด้วยจัดป้ายแบบบิ๊กๆช่วยโปรโมทน้องในเมืองจีนอีกต่างหาก ทีนี้มาดูกันที่อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวค่ะ เมื่อสาวสวยดาราระดับท็อปนะคะของประเทศจีน ได้มากดไลค์ ไอ จี ของน้องลิซ่าภาพนี้นะคะ เป็นภาพล่าสุดนะคะที่น้องถ่ายกับเสื้อแจ็คเก็ตเขียวซิลีน ลุคนี้เป็นลุคที่เท่มากแล้วก็น่ารักมาก เธอคนนี้ค่ะชื่อ Angelababy ค่ะ หรือชื่อจริงๆก็คือหยางอิงนะคะ เป็นทั้งนักแสดงแล้วก็นางแบบของประเทศจีน เมื่อก่อนเนี่ยถ้าให้ย้อนไปสักประมาณเกือบสิบปีที่แล้ว แอดมินชอบเขามากๆ จำได้นะคะว่าตอนนั้นเนี่ยแอดเคยเล่นกับเพื่อนๆนะ แล้วก็ถามกันเล่นๆว่า เฮ้ยแก ถ้าแกสวยได้หนึ่งคนบนโลกใบนี้อ่ะ แกอยากสวยแบบใครวะ เออ คำตอบของแอดก็คือ แอดบอกเลยว่า Angelababy ค่ะ เพราะด้วยใบหน้าที่มีความน่ารักนะคะ ผสมผสานระหว่างชาวจีนแล้วก็ชาวเยอรมัน เพราะว่าเธอเป็นลูกครึ่ง เธอก็จะมีดวงตาที่หวานแล้วก็กลมโตกว่าสาวจีนทั่วไป จากนั้นนะคะ เธอก็แต่งงานกับหวงเสี่ยวหมิงค่ะ ดาราชายผู้ดังระเบิดระเบ้อในจีนอีกเช่นเดียวกัน หากใครเคยดูมังกรหยกนะคะ ภาคจอมยุทธอินทรีอะ พระเอกคนนี้ที่ชื่อเอี้ยกล้วยอะค่ะ นี่แหละค่ะ คือพระเอกของเรื่องเลยนะคะ แขนขาดแต่หน้าหล่อมาก เขาคนนี้แหละค่ะ คือสามีของ Angelababy และหลังจากนั้นเนี่ยแอดเองก็ไม่ค่อยได้ติดตามผลงานของแองเจล่าเท่าไหร่แล้วนะคะ มาโผล่อีกทีเนี่ยคือตอนที่แอดไปดูหนังเรื่อง Independence Day อะมันเป็นภาคต่อจากภาคแรกอะซึ่ง Angelababy เนี่ยเขาได้ไปแสดงในหนังเรื่องนั้นด้วย ซึ่งก็ยังคงความสวยความน่ารักเหมือนเดิมเลยนะคะ กับการเป็นนักบินทำลายยานเอเลี่ยนนะ แล้วก็ล่าสุดนะคะที่แอดพอทราบคือเขาเป็นหนึ่งในสมาชิก Running Man ของจีน แล้วก็เคยร่วมงานกับโปรดิวเซอร์คุณนะคะ จากรายการ Youth With You Season สอง ด้วย ความหมายคือเขาร่วมงานกันในรายการ Running Man นะคะ ไม่ใช่ในรายการ Youth With You ซึ่งใดๆอะค่ะที่กล่าวประวัติ Angelababy มายืดยาวก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ แค่อยากจะบอกว่าฮอตมาก ผู้หญิงคนนี้ฮอตแล้วก็ดังมากจริงๆในจีนนะคะ อันนี้เขาเรียกซุปตาของแท้เลย ถึงขนาดที่มีผู้ติดตามใน Weibo มากกว่า หนึ่งร้อย ล้านคนนะทุกคน ทุกคนลองคิดดูนะคะ มากกว่า หนึ่งร้อย ล้านคนจะทรงอิทธิพลขนาดไหนในจีนนะคะ แล้วก็เท่าที่แอดจำได้เนี่ย Angelababy เขาน่าจะเริ่มติดตาม ไอ จี ของลูกสาวเราอะค่ะ เมื่อปีที่แล้วนะ ถ้าจำไม่ผิด น่าจะมาจากการที่น้องไปเป็น mentor ที่จีนนั่นแหละค่ะ ก็เลยทำให้สาว Angelababy เนี่ยน่าจะเอ่อรู้จักน้องแล้วก็เริ่มชอบลูกสาวของเราเขาให้ อย่างล่าสุดเนี่ยก็มากดไลค์ภาพนี้นะคะ ก็เอาเป็นว่าเห็นแล้วมันก็รู้สึกอบอุ่นใจเนาะที่ซุปตาดังของจีนเขาเอ็นดูลูกสาวเรามากขนาดนี้ และตัวแอดเองนะคะก็ได้แต่แอบหวังลึกๆนะ ว่าในอนาคตค่ะ ถ้าน้องลิสมีโอกาสได้ไปทำงานที่จีน ก็อยากให้สองสาวได้โคจรมาร่วมงานกันสักครั้งหนึ่ง เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยแอดคงสุขขิดเลยนะคะ คงแบบตายตลับอะพูดอย่างนี้เลยดีกว่า เพราะมันคือความฝันที่เป็นจริงอะค่ะ อย่างถ้าประมาณ สิบ ปีที่แล้วอย่างเงี้ยแอดก็ชอบ Angelababy เขามาก พอเวลามายุคนี้เนี่ยแอดก็ชอบน้องLISAมาก มันก็เลยเหมือนกับแบบอยากให้สองสาวมาร่วมเฟรมกันอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะสำหรับใครรู้จักหรือเคยชื่นชอบหรือยังชอบอยู่นะคะ กับสาวสวย Angelababy ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกับแอดมินด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ